ชอบตรงนี้มากเลยอ่ะ แหม fitment มันสวยก็ลองสังเกตดูดีๆเนี่ยมันจะมีแบบ camber เขาเรียกองศามันจะพับๆมันจะดูแบบ นี่เห็นไหมการ ทำ แบะเนี่ย ไม่ค่อยถูกใจ โอเคเรามาดูปัญหากัน ไม่อยากจะเชื่อว่ากลับมาเจอปัญหาเดิมในรถคันอื่นนะครับ ออกแรงนะครับ อะไรมันจะติดขนาดนี้วะเนี่ย โอเค ดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ หมุนได้ปกติ โอ้นิ้วเดียวไม่ไหวนะปัญหาเดิมซ้ำซากเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่อง โอ้โหติดเกียร์ ลืม ก็ฝืดอยู่ดี ผมได้ลองเอาเนี่ยตัว สลักคาลิเบอร์ตัวสไลด์ผ้าเบรกเนี่ย ลองออกไปล้างแล้วก็ ลองใส่จระบีเข้าไปนะ ก็ ปรากฏว่ามันกับอาการเดิมนะครับไม่ได้ช่วยอะไรเลย ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นที่อะไรแล้วตอนนี้เนี่ย เริ่มจะปวดหัวแล้ว นิสสันยังแก้หายนะแต่ Toyota อาการหนักกว่าอีกนะเนี่ย โอ้ฝืดมากโอ้โหร้อนด้วย ไม่หมุนเลยนะ ไม่หมุนเลย มันจะฝืดอะไรขนาดนี้ ดูสภาพ ค่อนข้างที่จะเขลอะนะ แต่ผมว่ามันไม่น่าจะติดนะ แล้วมาดูที่สลัก ไม่รู้ว่ามันจะติดด้วยสาเหตุอะไรเหมือนกันนะ โอ้ ว่าผมจะเจอสาเหตุแล้วนะครับ ดูกัน อันนี้ ตัวแรก ตัวล่าง ดึง โอ้โห มันมืดมาก เอาเป็นว่ามันยังขยับได้นะ โอเค ตัว2นะครับ โอ้โห ไม่ขยับเลย โอ้ นี่แหละ ปัญหานะครับ คือตัวนี้ โอ้โห ไม่ขยับเลย นี่แหละ ว่าแล้วทำไมมันติดนักหนานะ ทำไมผมถึงแก้ผิดจุด โอ้ยหนวกหู ลืมดูนะ แก้ปัญหาผิดจุดนี่แหละ เดี๋ยว ถอดตัวนี้ออกไปตามหาอะไรหรือวิธีซ่อมกันว่ามันจะ work เปล่า สงสัยเราคงต้องเพิ่ม torque ด้วยเจ้านี่ ประแจ torque ไม่ใช่สิ เพิ่มเขาเรียกเพิ่ม torque นั่นแหละ ตัวนี้ torque มันน้อย ยิ่งด้ามประแจยาวเท่าไหร่ ยิ่งมี torque ในการขันเยอะขึ้นเท่านั้น ข้อควรระวังก็คือ ระวังน็อตขาดเวลาขันเข้า เพราะว่ามันมี torque เยอะ นี่ มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์เบื้องต้นง่ายๆในการ เหวี่ยงสิ่งของ ยิ่งสั้น ยิ่งไม่มี torque แต่ได้รอบเราจะหมุนเร็ว คล้ายๆกับเครื่องยนต์นั่นแหละครับ ออกมาละ แต่ไม่คืนตัว โอ้โห แข็งมาก เมื่อไม่มีเบรก นี่ มือเดียวก็หมุนได้ แปลว่ามันอยู่ที่เบรกจริงๆนั่นแหละ โอเค ซ่อมกัน